สวัสดีจ้า มื้อนี้บีจะมาเอ็ดหยังบ่บีจะมาเอ็ดน้ำข้าวปุ้น จากป่นปลาที่เหลือมื้อก่อนนี่จ้ะแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวก็จะมาเอ็ดน้ำข้าวปุ้นกินกับผักจ้ะ มีผักอีตู้แน่ มีมะทั่ว ผักกระเฉดน้ำ น้ำข้าวปุ้นน่ะเอ็ดบ่ยาก เพราะว่าเฮาป่นปลาแล้วแล้วเนาะ นี่ผักกระเฉดเฮาจ้ะเฮาสิมาซ้อมกันเด้อจ้า อือหือ กินผักกระเฉด เฮ้ย เซลินนันสากะตื้น หออยู่กิ๊กกิ๊กอยู่ มันก็อ่อนอยู่ ยา อืม อืมอยากแข็งละ เฮ้ย เสียงเซลินก็ได้ นอนเล่นผู้เดียวไว้ล่ะ แม่เอ็นเอากินก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง ได้ซ้ำนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนจ้ะ ล้างผักกระเฉดเรียบร้อยแล้วจ้ะ บีกะสิมาค้างหม้อต้มมันใส่ข้าวปุ้นก่อนจ้ะ ต้มเส้นก่อนเด้อ หาเส้นข้าวปุ้นแพร เส้นข้าวปุ้นแห้งจ้ะ เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดจังหน่อยเดี๋ยวบีเอาเส้นลง ซ้ำถ้าน้ำฮ้อนจ้ะ เฮาก็สิมาเอ็ดน้ำข้าวปุ้นบัดนี้หั่น น้ำปลาแดกต้มปลามื้อนั้นจ้ะ มื้อที่เฮาป่นปลานะเอาเสียมาใส่ ใส่ลงไปเลย ซ้ำท่าหม้อฮ้อนบีก็สิมาซอยมาทั่วจ้ะ เฮาสิมาแต่งจานผักท่าจ้ะ ซ้ำน้ำฮ้อนเนาะ เพราะว่าน้ำข้าวปุ้นเอ็ดบ่ยากเลย อ๋อ ผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำ ผักกระเฉด แล้วก็ผักอีตู้จ้ะ อีกเลย อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผักอีตู้ต้องฟ้าวกิน มันแลเร็วไหม มันดำเร็วค่ะนะ ผักพร้อมแล้วจ้ะ น้ำปลาแดกเดือดแล้วจ้ะ บีกะสิมาเอาไอ้ป่นปลาลงไป <laughs> ชลินอยู่ในห้องยังบ่ทันหลับบ่อีหลาเอ้ย น้ำต้มข้าวปุ้นเฮาก็ฮ้อนพอดีจ้า เอาเส้นข้าวปุ้นลงมาเนี่ย เอา ฮัลโหล ไปซ่อไว้ตั้งแต่ คือสิบ่นอนดอกเชลินมื้อนี้ น้ำข้าวปุ้นก็เดือดแล้วจ้า ง่ายบ่ น้ำข้าวปุ้นแบบ ประยุกต์เนาะ ประยุกต์จากป่นปลา แซ่บคือกันแซ่บเท่าใด อันนี้ก็ได้แซ่บแซ่บ อีแม่มักพาเอ็ดกิน ป่นปลาเรือๆก็มาเอ็ดน้ำข้าวปุ้นกินจ้ะ แซ่บ นี่จ้า น้ำข้าวปุ้นเฮา เป็นตาแซ่บปะจ้า จะน้อยกับพ่อแล้ว ข้าวปุ้นก็ใกล้สิพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิ ปรุงเนาะ เส้นข้าวปุ้นบีก็ได้ละจ้ะ นี่เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่มเห็นไหม เดี๋ยวสิไปล้างน้ำ ไปล้างน้ำเส้นข้าวปุ้นแป๊บนึงจ้ะ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะเส้นข้าวปุ้น เทลงไปเลย จ้าน้ำข้าวปุ้นเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเฮาสิมาเทน้ำข้าวปุ้นหวดเลยได้อบัดนี้ เทลงไปเลยเนาะอู้พุ่นน่ะ แต่แซ่บว่ะจ้ะ โอ้ยเนื้อปลา โอ้ยน้ำหงแถวบัดนี้ เฮาก็สิมาใส่ผักบัดนี้ ใส่ผักอีตู ผักอีตูก็ยักดำล่ะ ผักกระเฉดผักกระเฉดน้ำ มักถั่วจะมักถั่วโรยลงไป ข้าวปุ้นน้ำปลาป่นจ้า ข้าวปุ้นเฮากันแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า จัดจานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มีผักเพิ่มเติมนำเด้อจ้า จ้า มามาแซ่บๆนำกันเป็นตาแซ่บปะจ้า มาเด้อไปกินข้าวปุ้นนำกันจ้า